อืม พี่บัวค่ะ พี่บัวคะ พี่บัวค่ะ วันนี้ซุปตาตื่นเช้าอ่ะ ทำไมตื่นเช้าซุปตา เฮีย สงสัยอยากตื่นเช้า เต๋ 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 โอ้ย เต๋ เต๋ เล่นกันเป็นเด็กเลยนะครับ เล่นกันทุกวัน อืม สวัสดีคุณจันเพนนะฮะ แม่โสภิต รู้สึกบัวเนี่ย ไม่ค่อยมีเศษอาหารเลย เอาไปฝากคนนั้นคนนี้หมด อืม อืม สวัสดีครับ แก้มป่องมาแล้ว เฮ้ย อย่าเอางาไปแทงกัน ว่า โอ้นี่อากาศแบบรู้สึกว่าเย็นเลยนะ รู้สึกว่าอยู่ในรถแล้วเปิด เปิดแอร์อะ แล้วลมแอร์จากช่องแอร์มัน ลมทั้งลมแรงใช่ไหม มันกับเหมือนกับลมจากช่องแอร์มัน มัน มัน มันส่องมาหาเราอะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ อืม เห็นเขาว่าขี่กันทั้งคืนเลย ไอ้ ขี่กันทั้งคืน บัวเลยแกล้งน้อง อืม ยุทธหัตถีนะ อืม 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 <chuckles> เขาแก้มละ อย่าทำโน อย่าทำโนพนะ ดื้อจน หืม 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 เดี๋ยวกันขึ้นเด้ เสร็จแล้วครับ เสร็จโนแน่ครับ เสร็จโนแน่ครับ โน เสร็จแน่ ทีใครทีมัน ชึบเหยียบ เหยียบขึ้นขี่แล้วโน เอ้ย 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 โนบัวบอก โอ้ยยอมแล้วหนัก เอามันออกแน่มันหนัก เออ กระดูกหักบรรลุ เกือบพ่อเกือบ ให้แม่บอกตื่นมาแต่เช้า เมื่อคืนก็ดู เมื่อเช้าก็ดู โอ้ช่วยบัวด้วย เบิ่งบัวอย่าเบิดมือพี่น้อง เหยียบขาเลย โอ้เหยียบขาบัวแล้ว โอ้โห เจ็บไหมลูก โอ้ลองให้มันโนเหยียบดู โอ้ย เอ้ย แม่แม่ช่วยด้วย อืม แทงดากกันหน้าวะ ในแผลเมื่อวานหายยัง หายหายแล้วแผลเมื่อวาน แผลโดนโนจิ้มตูดหายแล้วเมื่อวาน ไม่เห็นจ่อย อืม เหยียบ อู้เหยียบขาบัวด้วย เอ้ย บวกช่วยด้วย โนแค่แค้น แค่แค้นเมื่อคืนใช่ไหมฮะ อาเพชรกี่โมงครับอาเพชรครับ อืม อืม แดดก็เริ่มแรงครับผม นี่ยังไม่ขั้นถึงว่าหนาวสิบองศา ถ้าหนาวสิบองศาเนี่ยต้อง ไม่ต้องสืบแล้วครับ เจลำพูนนี่ขาสั่นแดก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 แน่ ยังไม่รู้ว่าจะก่อไฟให้ช้างเหรอ หรือยังไง ยังไม่ทราบเลยเลย แต่เขาก็อยู่ได้นะครับผม เปรียบเหมือนช้างป่า ช้างป่าก็อยู่ในเขา หนาวกว่านี่อีก อยู่บนเขาบนภูอ่ะ ต้นไม้ก็เยอะ อากาศก็ยิ่ง ความกดอากาศก็ต่ำนะ ความชื้นสูง พูดถูกไหมวะ ผมพูดถูกไหม เออชื่นอย่างมีสุดแล้ว โอ้ โดน โดนน้องกัดครับผม ถกขาไปเลย โอ้โห ดูอึ่งดิ ดูด่าใครวะ เอ๊ะ ด่า ด่า เอฟ ซี หรือเปล่า อืม อืม เอาหัวเราโตไปถึงก็ได้ใส่ใส่ทำไม
ยางหัว
ยางหัวกันแล้ว หาฟืนมาดัง โอ้โห ดูหัวเราหัว อืม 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 เออ ที่เขาให้กินไม่กินนะครับ ที่เขาเก็บแล้วมาเก็บกิน ดีมาก สุดยอด very good เมื่อวาน ตอน ตอนเย็นน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ของขึ้นแล้ว เอ้ย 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 เห็นหน้าดาก เฮ้ย บัวบอก อืม ใครจะมาแย่งหญ้าฉันนะ สู้ตาย นี่ โนชนเลย กินส้มตำเผ็ดๆนะครับ โห ตอน สองทุ่ม ตอนนี้รู้สึกแสบท้องมาก หืม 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 หันดากมาดีนะโน ยัง ยังไม่ได้กินเลย หัวมาขึ้นกินอู้หรอวะ กินอะไรหรอวะ ยังนะครับ ยังไม่ได้กินนะครับ <chuckles> พี่โก้อยากเห็นน้ำมูกผมอะ ถ้าหันมาตอนนี้ก็เห็นตอนนี้แหละ โอ้โห ดูครับ ควานหัวช่วยกันเก็บ โอ้โห ดูครับ สุดยอด very good very good เฮ้ย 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 หมู่บ้านนอน โอ้ย รอให้น้องเล่น โอ้โห เตะรอบหนึ่งที เสยไปที่ปลายคางนี่ว่าอย่างแล้วถีบอีก เข้าที่ ปลายโพรงจมูกครับ หันใจไม่ออกแน่โนเอง คือสร้อยเพชรบอกจะไปทำงานแล้ว ได้ฮะ ปากนิดจมูกหน่อย อ้าว ดูโนตาเหลือกดิ อืม ส้มขี้ดื้อ ส้มขี้ดื้อต้องเจอกันในคลิปต่อไปอีอี สวัสดีครับ